จ้ำ จ้ำ จ้ำเข้าไปให้มันหลุดโลก แจ่วปลาร้า จ้ำ จ้ำ จ้ำเข้าไปให้มันหลุดโลก กินกับทอดเครื่องในจ้ะ ตับ ถ้าคำใหญ่คักมันก็จะปั๊ม จ้ำบ่ลง โพดโพเนาะ แซ่บเด้อ คำเข้าให้ คำใหญ่บ่ จ้ำ ต้องคำหน่อยๆ มันจะตุ้ยได้ <laughs> รู้จักตุ้ยบ่ การตุ้ย คันตุ้ยเฮ็ดจั่งซี้เด้อ เขาเอิ้นว่าตุ้ย แซ่บ ก็เลยคำ แซ่บๆ จวดๆ ตอนเด็กน้อยกินแค่สามกล่อง กระติบข้าว สามกล่องต่อหนึ่งมื้อ กินหลายปานนี้เลี้ยงบ่ไหวอะ กินแล้วก็นอนเว็น พอโตแล้วก็คิดถึงเด็กน้อย ทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว พอโตแล้วต้องขยันทำมาหากิน จะอยู่ดีเลย เด็กน้อยตอนนั้นมันไร้เดียงสา มันคิดไม่ได้ เว้าอดีต เว้าอดีต เม้าท์มอย แซ่บ แซ่บ บ๊ายบาย